We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณา บัวคำศรี สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับเล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีเป็น Podcast ที่จะมาพบกันทุกสัปดาห์กับเรื่องราวที่เรามาบอกเล่ากันนะคะนอกเหนือจากรายการโทรทัศน์ที่เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง พี พี ที วี วันนี้อยากจะพูดเรื่องของโควิด สิบเก้า นิดหนึ่งเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาอัดรายการเนี่ยก็ปรากฏว่าทางกระทรวงสาธารณสุขรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศไทยหกรายด้วยกัน พูดแล้วก็ตัวร้อนเลยนะตอนนี้ <laughs> เกิดอาการเหมือนพารานอยมาอีกครั้งอารมณ์เนี่ยมันอารมณ์ปีที่แล้วประมาณเดือน December ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า คืออารมณ์นี้เลยท่านผู้ฟัง เพราะว่าปีที่แล้วระหว่างเนี่ยคือ ช่วงที่เราพบกันว่ามันมีไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเนี่ยระบาดในเมืองอู่ฮั่นของประเทศจีนครบหนึ่งปีพอดีแล้วเราก็อยู่กับมันมาหนึ่งปี ตอนที่ระบาดที่เมืองจีนเนี่ยตอนนั้นจริงๆเมืองไทยยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ เพราะว่ากว่าจะมาถึงเมืองไทยกว่าเราจะเริ่มตกใจเนี่ยก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถ้าจำกันได้เราช่วงนั้นเนี่ยกุมภามีนาเมษาเป็นช่วงที่เราแบบปั่นป่วนมากเพราะว่าต้องมีการล็อกดาวน์ มีการทำงานจากบ้านดิฉันก็ต้องหยุดเดินทางไปโดยถาวรเลยแล้วก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้านจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางได้ ก็เลยทำให้แบบ ตัวร้อนๆหนาวๆขึ้นมาเพราะว่า ประเทศไทยก็ปลอดจากคนติดเชื้อรายใหม่ที่ไม่ได้อยู่ใน state quarantine มานานมากคือมีผู้ติดเชื้อก็จริงแต่ว่าผู้ติดเชื้อเหล่านั้นเป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ไปอยู่ใน state quarantine แต่ว่าไอ้หกรายของวันนี้รวมถึงสามรายของสองวันก่อนเนี่ย รวมทั้งหมดเป็นเก้าราย จากที่เราอัดรายการณวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เดินทาง ข้ามชายแดน ทางธรรมชาติระหว่างไทยกับเมียนมาคือเข้าไปทำงานที่เมียนมาแล้วก็กลับมาประเทศไทยแต่ว่าลักลอบกลับเข้ามาก็เลยไม่ผ่านด่านกักโรคไม่มีการเข้าไปกักตัวตาม กฎสิบสี่วันแล้วตอนนี้ก็คือคือแพร่ไปหลายจังหวัดมากนอกเหนือจากเชียงรายเชียงใหม่ก็มาแถวแถว บางนาอุดมสุขมามีราชบุรีมีอีกหลายจังหวัด สองสาม จังหวัดที่ยังไม่ได้ ดูรายละเอียดเพราะว่ารีบเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็เป็นการครบหนึ่งปีที่ตอนแรกคิดว่าเราจะหายใจได้โล่งอกมากขึ้นนะคะว่าเราไม่เจอแต่ก็มาเจอจนได้นะคะไข่แตก ครบหนึ่งปีพอดี แต่ว่าก็จะไม่แตะเรื่องของการติดเชื้อในประเทศนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดตอนนี้ก็อาจจะไปเชยอีกสัก สองสาม วันข้างหน้าเพราะสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วแต่จะพูดถึงเรื่องนี้ต้นกำเนิดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่รู้ว่ามาจากไหน แล้วเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะมันก็เป็นสมมุติฐานอยู่ว่ามันติดจากค้างคาวนะคะแพร่จากค้างคาวมาที่ สัตว์อะไรบางอย่างแล้วก็มาที่คนที่เมืองอู่ฮั่นของจีนแต่นั้นก็เป็นเพียงสมมติฐานยังไม่มีใครสรุปได้จริงๆว่ามันเกิดจากอะไรและตราบใดที่เรายังสรุปไม่ได้หาต้นตอของมันไม่ได้เนี่ย เราก็ยังไม่สามารถที่จะทิ้งตัวนอนลงได้อย่างสบายใจ เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้เนี่ยเราก็แปลว่าเราก็ยังไม่เข้าใจธรรมชาติของมัน มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะคะมันอาจจะ เรียกได้ว่า เออมีการกลายพันธุ์หรืออาจจะกลับมาระบาดใหม่ได้อีกคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่ว่าโชคดีนิดหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ย วัคซีนเนี่ยเริ่มจะเห็นผลเอาละวะอย่างน้อยก็มีวัคซีนใช่ไหม <laughs> จะมันจะกลายพันธุ์มันจะอะไรอย่างน้อยก็มีวัคซีนเพราะว่าตอนนี้วัคซีนก็มีของสามบริษัทเป็นอย่างน้อยนะคะก็มีของไฟเซอร์มีของโมเดอร์นาแล้วก็ของออกฟอร์ด ที่ผลิตร่วมกับบริษัทยาในอังกฤษนะคะก็เป็นวัคซีนที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า promising ก็คือมีความหวังทั้งสามอันเพียงแต่ว่าธรรมชาติของแต่ละตัวมันก็จะมีความยากความง่ายในการที่จะใช้ไม่เหมือนกันของเราเนี่ยรู้สึกเราจะเซ็นสัญญาซื้อจากออกฟอร์ดนะคะ ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ก็ต่ำกว่าของไฟเซอร์และก็โมเดอร์นาแต่ว่าก็สูงพอที่จะทำให้เราปลอดจากโควิดได้แล้วที่สำคัญก็คือราคาถูกแล้วก็เก็บได้ง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องเก็บที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสเหมือนกับของไฟเซอร์นะคะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอุปสรรคในการที่จะขนส่งหรือว่าการใช้อันนั้นคือเรื่องของวัคซีนแต่ว่ากลับมานี้คือวันวันนี้ที่เราพูดถึงกันเนี่ยเรากำลังจะพูดถึงว่า ต่อให้มีวัคซีนต่อให้มีการควบคุมล็อกดาวน์ปิดเมืองแต่ตราบใดเนี่ยที่เรายังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมาจากไหนเนี่ยเราก็ยังทิ้งตัวนอนอย่างสบายใจไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ได้หยิบเอาเรื่องนี้มาพูดนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของอู่ฮั่นไฟล์นะคะอู่ฮั่นไฟล์คืออะไรอู่ฮั่นก็คือชื่อของอู่ฮั่นนะคะเน้นเอามาจาก เว็บไซต์ของ ซี เอ็น เอ็น ไฟล์ก็คือข้อมูล ซี เอ็น เอ็น เอ่อเมื่อวานเขาเรียกว่ามี investigative report หรือว่ารายงาน ในเชิงสืบสวนสอบสวน ชื่อว่า ไฟล์จากอู่ฮั่นนะคะเป็นไฟล์ที่มีความหนาประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหน้าเป็นเอกสารที่ มีคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าทำงานในหน่วยงานแห่งหนึ่งของสาธารณสุขจีนเนี่ยเขาเอาออกมาแล้วก็ส่งให้กับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น มาเปิดเผยหลักๆของรายงานนี้เราเรียกว่าเป็นเอกสารที่รั่วไหลละกันเพราะว่ามันไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เอกสารที่รั่วไหลชิ้นนี้แสดงให้เห็นถึงนะคะว่าอันที่หนึ่งการจัดการการระบาดในช่วงแรกของจีน โกลาหลมากนะคะโกลาหลแล้วก็การตรวจ เพื่อที่จะทราบผลเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอันที่สองก็คือว่าตัวเลขทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่จีนบอกกับประชาคมโลกในช่วงแรกของการระบาดก็คือช่วงสำคัญ สอง สองสามเดือนแรกเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงมากนะคะ มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่มั่นใจหรือเปล่าว่าไอ้ไอ้โรคที่เรารู้เนี่ย มันยังมีอะไรซุกซ่อนอีกเยอะนะคะแต่เอาแล้วกันเอาวันนี้มาพูดถึงเรื่องของข้อมูลอะไรบ้างที่อยู่ในไฟล์ ที่เรียกว่าอู่ฮั่นไฟล์นะคะ อันแรกก็คือเอกสารหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหน้านี้มันมีข้อสังเกตอันนึงที่ดิฉันคิดว่ามันน่าสนใจมากเขาบอกว่า ก่อนที่จีนจะประกาศว่ามีการระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่อย่างเป็นทางการเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือจีนประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมนะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยปรากฏว่า มันมีการระบาด ของไข้หวัดใหญ่อย่างรุนแรงไข้หวัดใหญ่ก็เป็นไข้ที่เราเจอทุกปีอยู่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องไม่ได้ใหม่อะไรแต่ว่าก่อนที่จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าโควิดเนี่ยในจีนเนี่ยมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่อย่างรุนแรงด้วยในมณฑลหูเป่ยนะคะ ซึ่งเมืองเอกของมณฑลนี้ก็คืออู่ฮั่นหรือว่าวู่ฮั่นในภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรนะคะมันแปลว่าแบบนี้ ว่าไอ้การระบาดของไข้หวัดใหญ่อย่างหนักเนี่ยหนักขนาดไหนหนักคือยอดผู้ติดเชื้อที่มณฑลนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้น กว่า ยี่สิบ เท่าถ้าเปรียบเทียบกับสองปีที่แล้วสมมุติเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยเคยติด หนึ่งหมื่น คน นะคะ ปีนี้เนี่ยยี่สิบ เท่าเป็นเท่าไหร่ เป็น สองแสน คนคือมันมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและน่าเป็นห่วงมากคือเขายังไม่สามารถจะหาความสัมพันธ์ได้นะคะว่าการระบาดของไข้หวัดใหญ่ แล้วก็มาถึงโควิดเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันยังไงเอกสารนี้เพียงแต่เขียนไว้ว่าก่อนที่จะมีไอ้ตัวที่ชื่อโควิดเนี่ยมันมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ แบบรุนแรงแล้วก็แบบที่ หนักกว่าปีที่ผ่านๆมาเยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบแปด ก็คือ ยี่สิบ เท่าอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถหาความสัมพันธ์กันได้ว่าไอ้ไข้หวัดใหญ่กับ ไวรัสที่เกิดใหม่มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะแต่ว่าที่สำคัญที่พูดกันเนี่ยก็คือว่าไม่มีการเปิดเผยเรื่องนี้ต่อประชาคมโลกหรือว่าสาธารณชนจากรัฐบาลจีน อันนี้เป็นข้อมูลที่อยู่ในในข้อมูลที่รั่วออกมานะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่ไหนก่อนที่มันจะมาที่อู่ฮั่นซึ่งเชื่อว่าเป็นที่กำเนิดแรกของโควิดเนี่ย ไอ้ไข้หวัดใหญ่ที่เจอเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกสองเมืองก่อนหน้านั้นซึ่งอยู่ในมณฑลหูเป่ยเหมือนกัน แล้วก็หนักเหมือนกันนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดไอ้ไข้หวัดใหญ่กับโควิดมันมีความเกี่ยวข้องกันอู่ฮั่นอาจจะไม่ใช่เมืองแรกที่พบการอุบัติของโควิด สิบเก้า แต่เป็นเมืองที่สามนะคะเข้าใจไหมคะนี่มันคือแบบ คนพยายามที่จะประติดประต่อจิ๊กซอว์กันแต่ก็ไม่มีใครสรุปนะคะเพราะว่าทางการจีนก็ยังไม่อธิบายอันนี้เอาข้อมูลมาเล่าให้กันฟังเฉยๆนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐานที่น่าสนใจมากนะคะ ส่วนประเด็นที่บอกว่าในเอกสารนี้เนี่ยมันมีสองจุดที่น่าสนใจจุดแรกก็คือสถานการณ์ตอนที่รู้ว่ามีโควิดเกิดขึ้นในการระบาดครั้งแรกเนี่ย ในรายงานฉบับนี้ชี้ว่ามันโกลาหลมันวุ่นวายมากซึ่งก็อาจจะเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็น ตอนนั้นเนี่ยเรื่องอาจจะยังไม่ถึงรัฐบาลกลางอันที่หนึ่งจำกันได้ว่าตอนนั้นเนี่ยให้รัฐบาลท้องถิ่นก็คือที่ที่หูเป่ยเนี่ยเป็นคนจัดการ จนกระทั่ง เหมือนกับมัน out of control นะคะจัดการไม่ได้รัฐบาลกลางก็เข้ามาจัดการแต่ว่าในเอกสารชิ้นนี้บอกชัดเจนเลยว่ามันวุ่นวายโกลาหลมาก ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่สงสัยว่าจะติดเชื้อเนี่ย ถ้าเราไปตรวจเนี่ย ก็จะรู้ผลภายในหนึ่งวันเต็มที่นะคะหรือว่าตอนนั้นตอนที่ระบาดช่วงมีนาเมษาในประเทศไทยเนี่ยตรวจมากเต็มที่ก็เจ็ดวันก็รู้ผลแต่ในรายงานฉบับนี้เขาบอกว่าที่เมืองจีนในช่วงแรกๆเนี่ย ขั้นตอนกระบวนการ กว่าจะเอาเชื้อมาแล้วก็รู้ผลเนี่ย ยี่สิบสามจุดสาม วันคือคือสามสัปดาห์กว่าๆกว่าจะรู้ว่าใครติดไม่ติดเนี่ยเพราะฉะนั้นนึกภาพออกไหมคะว่าถ้าเกิดการรับมือเอ่อมาตรการแล้วก็เครื่องมือในการที่จะป้องกันการระบาดของโรคที่ได้ผลที่สุดก็คือต้องรู้ว่าใครติดเพื่อที่จะกักกันตัวแต่ถ้าเกิดมันรู้ว่าติดช้าขนาดนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะแพร่ระบาดมันก็สูงมากมันก็เลยจะอธิบายได้ไหมว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันถึง out of control อย่างที่บอกเพราะว่าช่วงเวลาของกว่าจะตรวจแล้วรู้ผลเนี่ยมันเกือบเดือนซึ่งมันนานมากอันนี้จากรายงานที่ที่รั่วออกมานะคะแล้วเขาก็มีการเล่าถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดความโกลาหลบุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานหนักมากจนกระทั่งมีเรื่องของคุณหมอคนหนึ่งนะคะคุณหมอก็คือคุณหมอลี่นะคะที่กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วก็ ท่านก็เป็นหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใน ในอู่ฮั่นแล้วก็ปรากฏว่ารักษา คน ไม่มีเวลาหลับไม่เวลานอนตอนนั้นเราเห็นภาพของคนคือล็อกดาวน์ทั้งเมืองเมืองมีสิบล้านคนนี่แบบว่าทุกคนต้องอยู่ในบ้านในตึกนะคะโรงพยาบาลก็แออัดไปด้วยผู้ป่วยต้องมีการก่อนจะสร้างโรงพยาบาลสนามนี่หมอทำงานหนักมากแล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในเมืองจีนเพราะว่าเห็นผู้คนโกรธมากนะคะออกมาทั้งทางโซเชียลมีเดียออกมาพูดแบบตรงไปตรงมารัฐบาลจีนเนี่ยจัดการได้ไม่ดีนะคะอันนั้นคือภาพสะท้อนถึงความโกลาหลในช่วงแรกๆของจีนและหลังจากนั้นมาก็ดูเหมือนว่าจะจัดการได้ดีขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้อมูลที่ถูกอ้างว่ารั่วไหลออกมาในคราวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่อง แปลกมากเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงการระบาด แรกๆเนี่ยเราก็พอจะเห็นภาพว่ามันก็คงไม่ได้เป็นไปอย่างเรียบร้อยหรอกมันเป็นโรคใหม่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครจัดการไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าอันที่มันน่าสังเกตแล้วก็น่าจะทำให้เราตกใจได้มากกว่าคือข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลมันเป็นแฟกต์มันเป็นข้อเท็จจริงนะคะที่เราก็ยังสงสัยพออ่านรายงานฉบับนี้แล้วว่า ว่าทำไมทางการจีนจึงไม่บอกข้อมูลที่เป็นความจริง ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารจริงนะคะนั่นก็คือข้อมูลของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต ในรายงานหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหน้าเนี่ยเขาพูดถึงวันหลักๆสองวันนะคะ รายงานฉบับนี้เขาบอกว่าวันที่ สิบกุมภาพันธ์เนี่ยในวันนั้นเนี่ยเอกสารลับชุดนี้ระบุว่ายอดผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ทั่วประเทศมีอยู่ทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยสิบแปด คน แต่ทางการจีนในวันนั้นเนี่ยแถลงยอดผู้ติดเชื้อว่ามีเพียง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน เกือบ หกพัน คนกับ สองพันห้าร้อย เนี่ย แปลว่าถ้าเอกสารนี้เป็นจริงแปลว่าจีนรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยัน เพียงครึ่งเดียวของจำนวนจริง อันนี้คือมันคือคำถามว่า ตกลงยังไงกันแน่นะคะอันที่สอง ตัวเลขอันที่สองอยู่วันที่เจ็ดมีนาคมนะคะก็คือยอดผู้เสียชีวิต ในวันที่เจ็ดมีนาคมเนี่ยปรากฏว่ายอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในมณฑลหูเป่ยถูกรายงานอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายแต่เอกสารลับชุดนี้ระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตจริงเนี่ยคือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก รายคือสถานการณ์ความวุ่นวายไอ้ไอ้อันแรกเนี่ยอาจจะยังเข้าใจได้ว่ามันจัดการลำบากใช่ไหมแต่อันที่สองเนี่ยมันทำให้หลายคนที่อ่านเอกสารนี้ไม่เข้าใจนะว่าทำไมตัวเลขจึงถูกปกปิดนะถ้าพูดคำถามพูดภาษาแบบนี้ถูกปกปิดนะคะก็มีความเห็นมาจากหลายคนถึงเรื่องนี้ก็มีความพยายามวิเคราะห์ ซี เอ็น เอ็น เขาก็ไปถามนักวิชาการคนจีนนะคะซึ่งสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยชิคาโกดร.ดาลียางนะคะคนนี้ก็เป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับต้นกำเนิดของโรคระบาดในจีน ท่านก็ให้ความเห็นบอกว่า ในเดือนมีนาคมเนี่ยช่วงที่มีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ติดเชื้อเนี่ยเป็นช่วงที่ทั่วโลกเนี่ยจับตาดูจีนอย่างใกล้ชิด ก็เป็นไปได้ที่จีนเนี่ยอาจจะเลือกรายงานตัวเลขให้ไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วจีนก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถควบคุมการระบาดได้เหมือนกับที่เคยจัดการกับโรคซาร์สมาก่อนนะคะอันนั้นก็คือความเห็นของคนที่รู้จักระบบแล้วก็การทำงานของจีนอันนี้คือข้อมูลที่สรุปมาหลักๆจากเอกสารที่เรียกว่าอู่ฮั่นไฟล์นะคะคำถามต่อมาก็คือว่าแล้ว ซี เอ็น เอ็น เอามาจากไหนแล้วมันเชื่อถือได้ขนาดไหนนะคะ เอ่อจริงๆเราก็ไม่เฉพาะ ซี เอ็น เอ็น ที่รายงานเรื่องนี้เมื่อสักครู่ยังเข้าไปใน Sky News ของอังกฤษก็มีการรายงาน Sky News เขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่ามีการเอาเอกสารนี้ไปตรวจสอบความเหมือนจริงนะคะเอ่อเขาเอาคลื่นอะไรเนี้ยไปตรวจไอ้พวกกระดาษตัวเลขว่ามันมันเขียนยังไงมันอายุเท่าไหร่ไอ้พวกหมึกพวกอะไรปรากฏว่ามันใกล้เคียงแล้วก็ตรงกับห้วงเวลาที่มีการอ้างอิงมันก็เชื่อได้ว่ามันเป็นเอกสารที่อาจจะเป็นจริงนะคะอีกอันนึงเนี่ยอีกอันหนึ่งเอ่อผู้เชี่ยวชาญซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับจีนอันนี้ก็เป็นสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่ไปสอบถามเขาบอกว่า คนนี้เนี่ยเห็นข้อมูลแบบนี้มาก่อนแล้วชุดนี้มาก่อนแล้วระหว่างที่ทำวิจัยอยู่นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของยุโรปแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเอกสารแล้วก็ขั้นตอนทางราชการของจีนก็บอกกับ ซี เอ็น เอ็น บอกว่าข้อมูลเหล่านี้เชื่อว่าเป็นของจริง อีกคนหนึ่งซึ่งเปิดเผยชื่อก็คือซาร่ามอริสซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางดิจิทัลจากแครนฟิลด์ของอังกฤษ บอกนะคะบอกว่าลักษณะของการเก็บไฟล์เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นไฟล์ดั้งเดิมนะคะก็ดูจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้อู่ฮั่นไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์ของจริงข้อมูลที่ออกมาก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะแล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยหลังจากไฟล์นี้ออกมาแล้วก็มีการรายงานข่าวก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงจากตัวแทนแล้วก็ทางรัฐบาลจีนนะคะแล้วก็ไม่มีใครที่จะตอบคำถาม นักข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่พยายามจะอีเมลหรือว่าโทรศัพท์ไปถามข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะจริงแล้วก็มีคน พูดถึงเรื่องนี้มาบ้างแล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่มีเรียกว่าหลักฐานพยานออกมาให้เห็นชัดๆจนกระทั่งไอ้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดหน้านี้มันออกมาแล้วก็มีการรายงานข่าวกันซึ่งก็ไปตรงกับช่วงเวลาเดียวกันกับที่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขามีการคัดเลือกผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกสิบคนลงไป ที่อู่ฮั่นประเทศจีนเพื่อที่จะไปสืบหาต้นตอของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่บรรดานักวิทยาศาสตร์นักระบาดวิทยาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เนี่ยยอมเปิดเผยรายชื่อแล้วก็ตัวตนนะคะมีคนหนึ่งมาจากที่เดนมาร์กนะคะเป็นนักวิจัยของเดนมาร์กเนี่ยเธอบอกว่าเธอบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะเปิดเผยตัวตนคนนี้ชื่ออะไรนะคะขอหานิดหนึ่งเธอสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนนะคะ ชื่อว่าศาสตราจารย์เทียฟิชเชอร์นะคะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในทีมสิบคนของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่เดินทางไปจีนไปอู่ฮั่นเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีคนอยากจะเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเปิดเผยตัวตนแล้วบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่มีความเห็น ในเรื่องของต้นกำเนิดไวรัสเนี่ยบางทีถูกโจมตีด้วยข้อความที่หยาบคายด้วยการขู่ด้วยอะไรก็ตามเพราะว่ามีคนจำนวนมากเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องนี้แล้วก็เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดเชื่อในอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องไม่ง่ายนักสำหรับบรรดานักวิทยาศาสตร์หรือว่านักระบาดวิทยาที่จะเปิดตัว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ คนที่ลงไปทำงานสิบคนนี้เปิดตัวเปิดเผยตัวตนนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็สิ่งที่เขาจะหาก็คือความพยายามในการหาต้นต่อนะคะของการระบาดของโควิดว่ามันเริ่มมาจากไหนเพราะอย่างที่บอกไปต้นรายการมันสำคัญมากที่เราจะต้องรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่รายงานจาก ดับเบิลยู เอช โอ อันนี้ดิฉันเอามาจากหนังสือพิมพ์ของ เอ่อ Copenhagen Post ของเดนมาร์กนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่า มันก็ไม่ใช่งานง่ายๆมันอาจจะใช้เวลานานมากนะคะอย่างเช่นตอนที่นักวิทยาศาสตร์พยายามจะหาต้นตอของการระบาดของไวรัสเมอร์ส ว่ามันมาจากไหนตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาปีหนึ่งนะคะกว่าจะรู้ว่ามันมาจากไหนตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจะมาจากอูฐนะคะเป็นไวรัสที่ระบาดในตะวันออกกลางเมื่อปีหนึ่งพันสิบ สองพันสิบสองหรือว่าแปดปีที่แล้วอีกอันหนึ่งนะคะที่ต้องใช้เวลาหานานแล้วนานมากกว่าไวรัสเมอร์สก็คือ ซาร์ส ตอนนั้นเราก็เจอกับไวรัส ซาร์ส ฮ่องกงเจอหนักนะคะตอนที่มีการระบาดของไวรัส ซาร์ส ก็คือปี สองพันสาม สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้น ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้เวลาในการหาต้นต่อว่า ซาร์ส มาจากไหนเนี่ยใช้เวลาเกือบสองปีในการ identify หรือว่าเจาะจงต้นกำเนิดของไวรัสชนิดนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจว่านักวิทยาศาสตร์จะใช้เวลาขนาดไหนในการที่จะหาต้นตอของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อที่เราจะได้เข้าใจธรรมชาติของมันมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันมีการระบาดซ้ำ หรือถ้าเกิดมันมีการกลายพันธุ์เนี่ยเราจะได้มีความรู้ที่รอบด้านมากขึ้นในการที่จะจัดการกับมันนะคะเพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจมันไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยเราก็ยังมีจิ๊กซอว์ที่มันมืดดำอยู่ซึ่งมันไม่ไม่เป็นผลดีต่ออนาคตของมนุษยชาตินะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการลงไปของนักวิทยาศาสตร์ทั้งสิบคนเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลจีนคนก็มีข้อสงสัยว่าเออ คำถามที่สำคัญที่เราอยากจะทิ้งไว้ก็คือว่าจีนจะยอมเปิดข้อมูลแบบ มากน้อยขนาดไหนเพื่อให้การค้นหาครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็หาคำตอบได้ในที่สุดเอาละค่ะเล่าเรื่องรอบโลกวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าดูจากข่าวแล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยสวัสดีค่ะ